สวัสดีค่ะ มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา ให้ดูว่าไปซื้อของมาไว้กินนะคะ วันนี้หมดไป 900 กว่าบาทว่าจะได้อะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะ ก็ได้แผ่นเค้กอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ ไก่ อบซอส ครึ่งตัว 65 บาท ของกิน แล้วก็ได้ ไวไว หอยลายตาก แห้งนะคะ ไปบิ๊กซีมา อาทิตย์หนึ่งก็จะไปครั้งหนึ่งนะคะ ไปซื้อของมาไว้กิน แล้วก็ได้กาแฟ รส original เท่าไหร่นี่ 30 กว่าบาทนะ กาแฟ ในห้างปิดหมดเลยนะคะวันนี้ ก็ได้ไส้กรอกลมควันนะคะ ไส้กรอกลมควันหนึ่ง แล้วก็ ผักมะเขือ เท่าไหร่เนี่ย 10 กว่าบาทนี่แหละ แล้วก็มาม่า หนึ่ง ปิดหมดเลย เปิดแค่โซนกับข้าวอาหารแค่นั้นทุกอย่างปิด แล้วก็ได้ผัก กะหล่ำ ผักกาด ผักกาดขาว ผักกะหล่ำ ซื้อหมด900 กว่าบาทวันนี้ ซื้อมาไว้กินได้อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ได้ขาไก่นะคะ ขาไก่ แล้วก็ได้มะละกอลูกหนึ่ง มะละกอ ซอส น้ำจิ้มหมูเกาหลี ซอสน้ำจิ้มหมูเกาหลีนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะไปครั้งหนึ่งไปซื้อ ก็จะ กุ้มได้อาทิตย์หนึ่ง วันนี้บิ๊กซีปิดทุกที่ ปิดทุกอย่าง แล้วก็ได้ซอสมะเขือเทศ เอานึกว่าซอสพริก ซอสมะเขือเทศ เอามาไว้กินกับเนี่ย แล้วก็ได้ เห็ดเข็มทอง เอามาไว้ตำใส่กับขนมจีนนะคะ แล้วก็ได้หมู เนื้อหมูแดงนะคะ เนื้อหมูแดง 1 กิโล กิโลกว่าๆแล้วค่ะ188บาทจุด25สตางค์นะคะ แล้วก็ได้ขาไก่2อัน37บาทจุด50สตางค์นะคะ2อัน ก็ อกไก่1กิโล8 1กิโล66บาท จุด75สตางค์ แล้วก็ได้กระเทียม20บาท ในราคา900กว่าบาทนิดๆนะคะ ได้แค่นี้
เยอะนะ
เยอะเนาะ
988ลดไป60
ได้เยอะ ได้เยอะเลย เนี่ย อันนี้ก็จะกินนะ อาทิตย์หนึ่งก็พอดีหมดนะคะเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเราจะ
ที่นี้อกเล็กนะ
รอ
อกเล็กข้างหลัง
โอ้ จริงดิ
แต่ก็ มีหมูอะ
อกเล็ก โอ้ อก เราทำมครึ่งหนึ่งตัวก็ไม่เคยกินหมดนี่ เนี่ย อาทิตย์หนึ่งนะคะเนี่ย ได้ประมาณนี้ ช่วงโควิดเราก็จะทำอย่างนี้แหละค่ะ อาทิตย์หนึ่งไปซื้อกับข้าวครั้งหนึ่ง เราไม่ได้ซื้อมาตุนนะคะ ซื้อพอกินอาทิตย์หนึ่งก็พอ ไม่จำเป็นต้องตุนอาหารนะคะทุกคน
ไม่หมดหรอก
อาทิตย์หนึ่งก็ไม่หมดค่ะ เหลืออยู่ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อนะคะ
หมายถึงข้าวมันไม่หมดตลาดหรอก
ไม่ต้องตุนเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องตุนกับข้าว ซื้อพอกินอาทิตย์หนึ่งก็พอนะคะ โอเคค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งกินได้ แบ่งไว้นะคะ แบ่งไว้เป็นอันชิ้นๆ มาหั่นกัน หั่นเอาอกไก่ก่อนแบ่งใส่ถุงไว้นะคะทุกคน เวลากินมันจะได้ง่าย เนี่ย อันนี้อกไก่นะคะ อกไก่อกหนึ่งเราก็จะแบ่งเป็นสองไว้ปิ้ง แล้วก็ใส่ถุง ซื้อมาทุกครั้งก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ ดีนะทำแบบเนี้ย เราไม่ต้องไปซื้อกับข้าว เราซื้อมาทำกินเอง ประหยัดกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่านะคะทุกคน ช่วงโควิดค่ะ ไม่โควิดก็ทำแบบนี้แหละ
ไม่คุยก็ตังค์ดีครับ
วันนี้ไปห้างก็ปิดทุกอย่างเลยนะคะ
อีกสองคนน่าจะมาเดินเที่ยวโอ้โหไม่มีอะไรเปิดหรอก
ใคร
เห็นไหมสองคนนั่นน่ะที่เดินเที่ยว
เขาไม่รู้มั้ง
อืม
ลงไปเอาสิ จ้า แล้วก็ไว้แบบนี้ นี่ก็มาหั่นหมูต่อนะคะ วิธีถนอมอาหารกินไว้นานแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้อันนี้เป็นเนื้อหมูแดงนะคะ เนื้อหมูแดง นี่ก็หั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ไป9 วันเลยนะเนี่ย ก็ใส่ถุงแบบนี้เหมือนเดิม เอาออกมาปิ้งแล้วก็ออกแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราไม่หั่นเราก็จะเอาออกมาเป็นแผ่นใหญ่ๆมาแช่น้ำมันก็ ไม่โอนะคะ มันก็จะไม่อร่อยแช่น้ำหลายครั้งแล้วก็มาตัดเนี่ยเราออกมานี่ เอามาให้มันละลายแล้วก็ทำเลยง่าย ง่ายด้วย เอาไว้ผัด ทำอะไรได้หมดปิ้งผัด นี่ ถนอมอาหารวิธีถนอมอาหารนะคะ จะทำหมูจุ่มก็ได้ ถ้าทำหมูจุ่มแล้วก็เอา2อันนี้ แล้วก็อันนี้2อัน นี่ เอาออกมาแค่นี้ ไม่ต้องแบบ ถ้าเราไม่แบ่งเนี้ย มันก็จะเอาออกมาหมดมาแช่ อาหารก็จะไม่อร่อย แช่หลายครั้ง ไก่ก็จะมาใส่ถุง ไก่นี่ใส่ถุงเดียวได้เลยนะคะ ถุงเดียว 2ถุงดีกว่า ไก่นี่ก็ใส่2ถุง ใส่2ถุงเพื่อทำขาเดียวเนาะ ถ้า2ขากินไม่หมดหรอก นี่ จะมัดไว้แบบนี้ ใส่ นี่ขาไก่ ส่วนไก่ตัวนี้เราก็แบ่ง2ถุงนะคะ แพ็คนี้52 บาท 25 สตางค์นะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่กี่ขา เราก็จะแบ่งเป็น2ส่วน 2 4 2 4โอ้พอดีเลย 2 4 6 8 ถุงละ8ขาพอ เยอะ ไปต้มซุปเปอร์ขาไก่ เพราะว่า ไปตำใส่ขนมจีนตำใส่มะละกอนี่ นี่เราก็จะมัดไว้แบบนี้ อันนี้ซื้อมาไม่เยอะเนาะ ยางก่อน นี่ แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมาใส่ถุงเดียวกันไว้ แบบนี้ ใส่แบบนี้เลยค่ะ จะได้ มีพื้นที่ในตู้เย็นเยอะ แล้วก็เอายางรัดแบบนี้นะคะ นี่ ก็ใส่ด้วยกัน รัดไว้แบบนี้ แล้วก็จะมาใส่ถุง บ้านไหนทำแบบไหนบ้างนะคะ แต่บ้านเราทำแบบนี้นะคะ วิธีถนอมอาหาร ดีมากเลยนะคะ ช่วงโควิดเราไปซื้อกับข้าวมาไว้แบบนี้แหละ ไม่จำเป็นต้องตุนอาหาร ซื้อมาพอกินอาทิตย์หนึ่งก็พอค่ะ นี่ค่ะ ก็จะกินตัวนี้ก่อนนะคะ ของอาทิตย์ที่แล้ว มันหมดก่อนค่อยมากินอาทิตย์นี้ นี่ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะวิธีถนอมอาหารเรา โอเค เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ แค่มาให้ดูว่าวันนี้ไปจ่ายกับข้าวว่าได้อะไรมาบ้าง ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ที่ข้าง ที่รีวิวให้ดูแล้วนะคะ ขาไก่ เนี่ยค่ะ หมู อกไก่ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ว่าจะมีคลิปอะไรออกมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา support กับช่องของ พิม Channel นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย